I won't give up till the end of me.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเนี่ยผมอยู่ในเกม Roblox แล้วนี่เราก็จะมาเล่น map Brookhaven นะโอ้แม่เป็นไงล่ะ แล้วเราก็มาเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะผมในมาเวลก็คือ deadpool เนี่ยครับอ้ายนี่เป็นไงล่ะชุดหนังเทพนะผมเป็นไงนี่เป็นไงโคตรเท่เลย <laughs> ล่ะซึ่งผมก็จะเป็น deadpool ไม่เป็นคนอื่นนะผมก็คือไปเกลียนคนอื่นผมไปกวนคนอื่นนะผมซึ่งมันก็ไม่รู้จะกวนยังไง ก็แหละก็จะมีมือถือยา ปืนดาบระเบิดแล้วก็เอาไฟฉายโอเคใช่ไฟฉายแล้วก็มี นี่ไงเดดพูลผมก็มีนั่น ทาโก้แล้วก็น้ำครับผมใช่ ส่วนปืนเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะผมจะเป็นแบบนี้นะเออใช่ นี่มันแบบนี้สิรุ่นพี่เดดพูลเราก็เป็นแบบนี้สิครับอ้ายนี่ ขอเพิ่มเติมนะผมนี่ เพราะจริงเนี่ยอาจจะมีหนังสือจดแล้วนี่ นะผมก็จะมีแบบมันนี้ไม่เอาดีกว่า กดอะไรกันเลยวะ นี่ไงผมเอานี้ผมในพูน่าจะมีอยู่ในนี้ผม มีส่วนสัญญาณนะฮะ ก็ดีอ่ะเออก็ดี <laughs> มันก็ดีเออแต่ผมว่าไม่น่าใช่สำหรับเดดพูลงั้นเราก็เอาแบบ นี่ครับหนังสือจดแล้วกันนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ได้นะผมก็ประมาณนี้นะครับผมกดแบบนี้นะนี่ไอ้ปูเราก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับผม <laughs> ก็แล้วแหละผมเราไปกินขนมกันเลยผมไปเอาล่ะเดี๋ยวผมก็ทำการจะไปเกรียนบ้านหลังหนึ่งนะครับผมไม่รู้ผมจะไปเกรียนบ้านไหนนะผมนี่บ้านหลังนี้ดีว่า ไปเกรียนบ้านหลังไหนดี นี่บ้านหลังนี้เลย เฮ้ย เฮ้ยผมถือปืนมาได้ไงโอ้โหจะมายิงผมไหมเนี่ย ก็ยิงมาสิครับอ้ายไม่กลัวเลยไม่กลัวปืนโง่ๆทำอะไรกับผมได้ เอายิงทำไมเอากูเอากู เรากู เฮ้ยอ๋อนั่นมันเด็กน้อยนะเฮ้ยใครมาทำเด็กน้อยวะอ้าว เอาแล้วกูล่ะเอาช่างงั้นนะแม่งเอออะไรวะนี่ ช่างไปเลยครับผมเราไปกันเถอะดีกว่า ไอ้โดนหน้าป่านะผม ขออภัยกับเสียงที่รบกวนด้วยนะครับผม เอาล่ะผมขอไปทางอื่นก่อนนะครับผม เอาถึงแล้วเฮ้ยก่อนนะผู้หญิงคนนั้นนี่มันผู้หญิงคนโอ้ไม่โคตรแจ่มเลยเดี๋ยวก่อนนะนี่เขาใส่ชุดสไปเดอร์แมนด้วยวะเนี่ยนี่กูแฟนมันแท้เดดพูลอ่ะโอ้โหหมดกันไม่เป็นไร จีบคนนั้นก็ได้วะเออแล้วค่อยจีบเฮ้ย ค่อยจีบกันเฮ้ยคนนั้นมันดูสิมันไงครับผมนี่ โอเคน่าเกลียดเกินไป ให้มันสูงเกินไปA B C 2 E มีอะไรสักอย่างนี่แหละเด็กเอามาให้ดูเลยนะ นี่หนูจะบอกให้นะ คือพี่เป็นคนไทยอะน้องเข้าใจพี่เป็นคนไทยพี่ไม่ใช่คนอังกฤษ ไปละไม่อยู่แล้วเว้ยเห็นเด็กแบบนี้โอเคพาหลังนี้ดีกว่า ไม่ใช่ตรงนี้ดิ ทางนี้นะไม่ใช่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  ผมมาสร้างบ้าน ผมมาสร้างบ้านตรงนี้นะผมนี่ผมมาสร้างตรงนี้นะผมนี่ ก็มานี่แหละผมมาสร้างตอนนี้ผมสร้างบ้านเสร็จแล้วนะผมกล่องเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นกล่องไอทาโก้นะผมนี่กล่องทาโก้นะส่วนนี้คือเกมนะผมซึ่งข้างๆก็จะมีกล่องปืนนะผมนี่ตัวนี้คือเสื้อผ้าของ deadpool ผมก็มานี่แหละซึ่งบ้านผมเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ เอาล่ะนี่คือบ้านทั้งหมดของบ้านของ deadpool ซึ่งก็ คนมันเหงาใช่ครับ เกมคนอื่นไม่ได้หรอครับ เอาล่ะผมจะมา กวนคนอื่นบ้านกวนคนอื่นบ้านหลังนี้ผมเอ้ยนี่ปืนเย็นโด บ้านอย่างดีครับผมดูดิมีปืนอุปกรณ์ดีนะผม นี่เป็นไงล่ะ <laughs> ขับเลยเอาขับไม่ได้เอาสังงั้นขับไม่ได้เฉยเลยฮะ เฮ้ยนี่มันคนในบ้านนี่หว่าเย็ดดู พวกมันรวมกลุ่มกันเลยเนี่ยมีผู้หญิงคนนั้นด้วยเนี่ยก็มีนี่ก็มี what the fuck เดี๋ยวเราไปทักทายเขากันนะผมนี่ฮัลโหลสวัสดีเพื่อน เอามาทักทายอ่ะ สวัสดี มันนี่กูปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเอาของไปแบบผมจะเปลี่ยนเป็นแบบว่า คนไทยนะผมนี่คนไทยนี่เป็นไงหลังเทพไหมเราคนไทย อีกอย่างตรงนี้ก็เป็นทหารรับจ้าง ทหารนี่นะ คือมันเป็นทหารรับจ้างครับแต่ผมไม่เคยเป็นทหาร ก็ประมาณนี้แหละไอ้บ้านนี่คือทหารรับจ้างกันได้ดู ผู้หญิงคนนั้นด้วยโอเคเราไปกันนิดนึงดีกว่าเฮ้ยมัน บักทหารคนนี้นี่นะเอ้ยเป็นไงล่ะสวัสดีเพื่อน สบายดีไหมสวัสดีทักทายแป๊บ ไง มาทักทายเพื่อนเฮ้ย มึงกูเปล่าวะเพื่อน ไม่เล่นอย่างนั้นนะ เพื่อนไปเลยหรือเปล่า ทำไมมึงนิ่มอย่างนั้นนะเพื่อน กูทักทายไปเลยเนี่ย ดูกูทักทายดูอีกรอบเนี่ยทักทายไปเลยมึง ทำไมมึงไม่ขยับเลยเพื่อน มึงนอนอยู่เปล่า ไม่ไหวนะ ผมไม่ไหวแล้ว ยิงแม่ง ยิง เอา อืมเยี่ยมไปเลยไม่น่ายิงคนนั้นเลยเขาตายเลยครับ เออ ไม่น่าเลยเรา นี่ก็แต่ว่าประมาณถึงเราไม่ควร ไม่ควรไปฆ่าเขา ถ้าจะเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันดีๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ออกจากที่นี้ได้ คุณว่าจะ เฮ้ยทุกคนกดไลค์เหรอมาก่อนนะเฮ้ยนี่ไงผมได้ของมาแล้ว แค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอเคตรงนี้แหละจึ๊บไปได้ละโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคต้องหมุนไปนี่ปึ๊บโอเคเอามาได้ละโอ้โหแม่งโคตรมึนผมมองไม่เห็นเลยเฮ้ยมองไม่เห็นเลย โอเคละ โอเคครับ เฮ้ยนั่นไงทางนั้นไปเลยผมไป จึ๊บปึ๊บวู้ฮู้ยิงไปเลยเอาไว้เลยเว้ยไปละกูไปละแม่ง เยี่ยมไปเลย ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่กดไลค์ผมนะ
Oh my god!
เอาแล้วขอบคุณมากเลยเงินทางผู้หญิงดีกว่า เออ <laughs> ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะก็มันก็ไม่ได้กลัวหรอกนะ ไม่ได้กลัวหรอกแต่แค่โดนเศร้าเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็กลับบ้านแล้วกูกลับบ้านแล้ว